นี่คุณหมอ งานเยอะไหม ฮะ ลูกค้าเยอะลูกคนไข้เยอะมั้ง
ก็เยอะค่ะเรื่อยๆค่ะเรื่อยๆ ไม่มาเรื่อยๆค่ะ
เรื่อยๆก็เรียก ธรรมดา แต่คนไข้เรื่อยๆก็เรียก เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา แต่มันเยอะเกินถือว่าพิเศษนะ ถือว่าพิเศษแสดงว่าคนไข้ผิดปกติ เยอะเกิน เช่นยังไงผิดปกติฉุกเฉินอย่างเงี้ย มาทีโหย วิ่งหาเลือดหา เนื้อกันไม่พอเลยเรียกว่าฉุกเฉิน แต่ถ้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆ คนป่วยก็รอได้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรรอได้ เหตุประเภทรอไม่ได้นี่น่ากลัว ต้องรีบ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 ตลอด เยียวยารักษา โรคภัยไข้เจ็บ บำบัดทุกข์บำรุงสุข บำบัดทุกข์บำรุงสุข ช่วยเขาบ้าง เขาช่วยเราบ้าง ให้บ้าง แจกบ้าง ขายบ้างซื้อบ้าง แจกบ้างมันก็เรื่องสลับกันไปแหละ อันไหนควรแจกก็แจกอันไหนควรขายก็ขายอันไหนควร เก็บก็เก็บอันไหนไม่ควรเก็บก็ ให้ไป ปลอดภัยดีทุกคนนะ อยู่ปลอดภัยดีก็ ถือว่า บุญรักษาแหละ อยู่รอดปลอดภัย อโรคยาปรมาลาภา ไม่มีโรค เป็นลาภอันประเสริฐ แต่คนที่ไม่มีโรคไม่มี ดังที่พระพุทธเจ้าตรัสนั่นแหละ โลคนิถัง ร่างกายของพวกเรา มันเป็นรังของโรค อันนี้ร่างกายนะ ร่างกายเป็นรังของโรค ทีนี้ลึกเข้าไปอีกใจ นะใจมันเป็นรัง ของโรคเหมือนกันนะ ของโรค แต่ว่ามันก็อยู่ทั้งสองอย่าง โรคกับไม่มีโรค โรคกับไม่มีโรค ไอ้ที่โรคของใจนี่ โรคของใจที่ทำให้ใจเศร้าหมอง คือกิเลส กิเลสตัณหาอุปาทาน ก็จะเรียกว่ากิเลสตัณหาอวิชชาก็ได้ ตัวร้ายมันคืออวิชชาอันนี้เป็นโรคของใจ พยายามที่จะครอบ ที่จะครอบใจที่จะครอบคุมใจ หรือจะสร้างอิทธิพลครอบคุมใจ อันนี้ ฝ่ายกิเลสฝ่ายอธรรม ทีนี้ถ้าฝ่ายธรรมก็พยายาม ที่จะครอบเหมือนกันนะ ก็เลยขึ้นอยู่กับว่า ฝ่ายไหนมีกำลังมากกำลังน้อย ฝ่ายมีกำลังน้อยก็แพ้ฝ่ายมีกำลังมากก็ชนะ แต่คนที่ อยู่ตรงกลางนี่ดิ มันหนักนะ คนที่อยู่ตรงกลางคือใจเนี่ย มันหนัก พอใจมันแบกทั้งดีแบกทั้งชั่ว พออะไรอะไรก็โทษแต่มันอย่างเดียว พอมันโง่ก็ว่าใจโง่มันว่า พอมันฉลาดก็ว่าใจฉลาดโดนใจอย่างเดียวเลยไม่หนีไม่พ้นเลยนะ โดนใจอย่างเดียวเลย ฉะนั้นถ้าเป็นใจเนี่ยโหทำใจยากนะ คิดเข้าไปซ้อนๆนี่นะถ้าเป็นใจนี่ทำใจยาก เพราะไม่รู้ใครต่อใครมา มันรับหมดดีมันก็รับชั่วมันก็รับ ลักษณะนี้ จะไปโทษใครทีนี้ก็โทษใจอีกแน่ ใจเป็นคนรับ ดีก็รับไว้ชั่วก็รับไว้ ฉะนั้น ใจจึงถือว่าเป็นกลางเลยเป็นกลางเป็นกลางแท้ๆเลยใจนี่ ถ้า ไม่สามารถที่จะป้องกัน ใจให้เป็นกลางได้เหนื่อยเลยแหละ ไปทางซ้ายก็ทุจริตเนี่ยท่านใช้คำว่าทุจริตนะถ้าไปทางซ้าย ถ้าไปทางขวาท่านเรียกว่า สุจริต อย่างที่เราสวด ชัยมงคลคาถา ที่ว่าพระพุทธเจ้าท่านก็สู้กับสุจริตสู้กับทุจริตนี่แหละ กว่าจะเอาชนะได้ กว่าจะเป็นกลางได้ความหมายคือเป็นกลางไม่ได้หมายถึงว่า ชนะแล้วคือ ทุจริตตายหมดไม่ใช่นะ ทุจริตก็ยังอยู่เหมือนเดิม แต่ว่าทำใจให้เป็นกลาง จึงจะสามารถ เอาชนะมันได้ แต่นี้ใจเป็นกลางเนี่ยมันไม่ใช่ของง่ายที่เพราะ มัน ฝ่ายดีก็เยอะฝ่ายชั่วก็เยอะ จะมาฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมันก็เผลออยู่นั่นแหละแย่งกันอยู่นั่นแหละ ก็จะตัดสินกันได้ <coughs> ต้องใช้ ความเพียร อย่างแรงกล้าใครทนได้คนนั้นอยู่ หมายถึงว่าดีทนได้ดีก็อยู่ชั่วทนได้ชั่วก็อยู่ แต่ทั้งสองอย่างทั้งดีทั้งชั่วนั้น ล้วนแล้วแต่เป็น เชื้อที่จะ หมุนไปสู่การเวียนว่าย ตายเกิดอยู่ในวัฏสงสารนี้ทั้งหมดเลยดีก็ไปทางดีแหละชั่วก็ไปทางชั่วแหละ ดังนั้นทำยังไงถึงจะไม่ดีไม่ชั่วนู่นขนาดนั้นนะพุทธเจ้าว่าทำยังไงถึงจะไม่ดีไม่ชั่ว ดีก็ไม่เอาชั่วก็ไม่เอาอันนั้นคือชั้นสูงสุดแล้ว แต่ว่า พื้นๆทั่วไปก็เอาดีกับชั่วมาสู้กันก่อน อันนั้นถึงจะสอนว่าปทักขินังกายกัมมัง วาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมัง ให้เดิน ทางขวาก่อนปทักขินะปทักขินะเนี่ยแปลว่าฝ่ายขวา อย่าไปฝ่ายซ้าย ไปฝ่ายขวาก่อนถ้าไปฝ่ายขวานี่ ยังมีโอกาส แต่ก็สุดท้ายก็อย่าให้ติดมันนั่นแหละแต่ว่าส่วนมากก็ติดนั่นแหละเราบอกว่า ให้ไปฝ่ายขวาทิ้งฝ่ายซ้าย แต่ก็ติดขวาอยู่นั่นแหละ ติดขวาอยู่ก็ไปไม่ได้อีก ฝ่ายซ้ายก็ หาจังหวะที่จะชิงอยู่นั่นแหละ เผลอเมื่อไหร่ก็ปั๊บ ยึดทันทีเลยเนี่ยเหมือนเขายึด บ้านยึดเมืองยึด ทรัพย์สินเงินทองนี่แหละ ใจทำใจยาก พระพุทธเจ้าถึงว่าการที่จะเอาชนะ การที่จะรักษาใจให้ได้ ไม่ใช่ของง่ายเลยนะ ดุกรัง ท่านใช้คำว่าดุกรัง คำว่าดุกรังหมายว่าทำยากจริงๆนะ ทุกทุกทุนี่แปลว่ายากกรังก็แปลว่าทำแต่ว่าทำยากจริงๆแต่ไม่ได้หมายถึงว่าทำไม่ได้นะทำได้อยู่แต่มันทำยากจริงๆเราคิดดูก็แล้วกันว่าต้องสั่งสมขุมกำลังอีกเท่าไหร่ ถึงจะชนะมัน คนธรรมดาทั่วไปท่าน ปริมาณไว้กำหนดไว้ว่า 100,000 กัป หมายถึงความดีนะ มันขนาดไหนไม่รู้ 100,000 กัปนี่ ถ้าระดับต้องการทั่วไป 100,000 กัปปริมาณ ถ้าเต็มเมื่อไหร่ก็ได้ โอกาสเลย ไปโดยอัตโนมัติเลยไม่ต้องไปรอใครแหละ ไม่ต้องรอพระพุทธเจ้าไม่ต้องรอพระศรีอริยะเมตไตรไม่ต้องรอ สงฆ์สาวกองค์ไหนมาสอนนะถ้าเต็มแล้วก็ไปได้เลย อันนี้ระดับพื้นระดับทั่วไป ถ้าระดับสูงขึ้นมาเช่น ต้องการจะเป็น เอตทัคคะ ท่านใช้คำว่าเอตทัคคะนะ เอตทัคคะหมายถึงว่าเลิศอย่างใดอย่างหนึ่ง <coughs> เลิศทางใดทางหนึ่ง เราก็เป็นคนธรรมดาทั่วไปนี่แหละแต่ว่า อยากจะเลิศกว่าเขา เลิศกว่าเขาก็เลยเรียนสูงกว่าเขาทำนองนี้นะ เรียนสูงกว่าเขาหรือค้าขายเยอะกว่าเขาทำนองนี้อันนี้เขาเรียกว่าเลิศ อาจจะเป็นเศรษฐีบ้านนอกก็ เขากำหนดไว้40 ล้านเป็นเศรษฐีบ้านนอกนะ ถ้าเศรษฐีในเมืองก็ต้อง80 ล้านนะ อันนี้นี่คือท่านกำหนดไว้อย่างนี้นะถ้า40 ล้านเขาเรียกว่าเศรษฐีบ้านนอกนะ ถ้า80 ล้านเศรษฐีในเมือง ถ้าเกิน80 ล้านเขาเรียกว่ามหาเศรษฐีนะเขาเรียกตั้งชื่อขึ้นไปเรื่อย ดูที่ว่าเราจะต้องการระดับไหน ถ้าเราต้องการระดับพื้นๆธรรมดาเนี่ยก็ ไม่ต้องมาก แสนกัปพอ ถ้าต้องการเอตทัคคะนี่ก็เพิ่มไปเรื่อยเลยระดับเอตทัคคะนี่ ถ้าระดับยอด เอตทัคคะก็มีอยู่ อัครสาวกนั่นเรียกยอดเอตทัคคะ ถ้าเป็น ระดับ ชาวโลกก็ต้องเรียกระดับไหนระดับเสนาบดีระดับ มหาอมาตย์แต่มันไม่ใช่ถึงระดับพระราชา เป็นเสนาบดีเป็นมหาอมาตย์อันนี้คือสั่งสมบารมี ต้องให้เยอะกว่าคนปกติถึงจะได้ตำแหน่งนั้น แต่เลื่อนขึ้นไปเป็นพระปัจเจกพุทธะนี่สูงกว่านั้นอีก แต่ระดับอัครสาวกนี่ หนึ่งอสงไขยกับอีกแสนกัปแสนกัปนี่เป็นพื้นฐานแต่ต้องสร้างขึ้นอีกหนึ่งอสงไขย นี่เพิ่มขึ้นมาอีกนะแต่พระปัจเจกพุทธะทั้งว่าต้องเพิ่มเป็น อีกสองเท่า สองอสงไขยกับอีกแสนกัปนะ ถ้าจะเป็นพระเจ้าที่นี่เพิ่มไปอีกนั่นสี่เท่าแล้วนะ แต่ระดับพระเจ้าปัญญาธิกะต้องเพิ่มไปอีกสี่เท่า ก็คือสี่อสงไขยกับอีกแสนกัป ถึงจะได้เป็นพระพุทธเจ้าระดับปัญญาธิกะ แต่ระดับวิริยะอีกไปอีกนะ16 เท่าเลยนะหนักเข้าไปเลยไม่รู้เมื่อไหร่ นับไม่ถ้วนเลย16อสงไขย อันนี้คือการเวลาการสั่งสมคุณงามความดีทั้งหมดนี้ ผู้ที่รับหน้าที่คือใจคนเดียว เก่งมากนะ ใจเก่งมากไม่รู้มันมี หน่วยความจำกี่เทอร์ไบไม่รู้อย่างนี้ สมองจะสู้มันไม่ได้นะยี่ดูเนี่ยสมองว่าเก่งเก่งเก่งนี่ เก่งคอมพิวเตอร์นี่สมองนี่ยังสู้ใจไม่ได้เลยนั่นพุทธเจ้าเวลาท่านจำอะไรพูดอะไรท่านพูดด้วยใจก็เลยรู้หมดเลย รู้หมดมันข้อมูลอยู่ในนี้หมดจะเคาะตรงไหนเคาะตรงไหนมันพุ่งพุ่งออกมาเลย ก็เหมือนกับคนเรียนสูงๆเรียนมากๆมีเป็นพหูสูตรอย่างพระอานนท์นี่ ท่านก็จำไว้ที่ใจนี่แหละ แต่ก็สมองก็ต้องช่วยนะ แต่ว่าสมองเป็นเพียงเครื่องมือในการถ่ายทอด แต่ถ้าจำไว้ในใจมันไม่ลืมจริงนะ เห็นไหม เวลาเรา ไปเรียนวิชาวัฒนศิลป์มันจะมีอยู่บทหนึ่งว่าบทประทับใจเขาให้เล่าบทประทับใจ ในชีวิตนี้อะไรที่ประทับใจเราที่สุดนั่นนะมันจะจำไว้เลย จำจนกระทั่งบางทีกลายเป็นจริตกลายเป็นนิสัย เหมือนคน กลัวอย่างเงี้ยพอได้ยินเสียงหมาหอนกลัวเลยช็อกเลยนะอย่างเงี้ย ได้ยินเสียงประทัดเนี่ยช็อกเลยก็มี หรือได้กลิ่นไม่ถูกเนี่ยแพ้เนี่ยเป็นลมไม่ก็มีคนอย่างนี้เขาเรียกว่ามัน ประทับใจหรือสะสมไว้แน่นนะหนักแน่นมาก เหมือนพระเจ้ามหากัปปินะ พอได้ยินคำว่าพุทโธคำเดียวนี่ ทิ้งหมดเลย ทิ้งราชสมบัติทิ้งบริวารทิ้ง วิ่งขึ้นมาควบไปหาพระพุทธเจ้าเลยนะ บอกพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นแล้วเหรอใช่นะเท่านั้นแหละนะไปเลยนะมันสะสมเหมือนกับเล็งไว้ เกิดขึ้นมาได้ก็ยิงปุ้งเลยนะเหมือนเขาจะ ไปหายิงสัตว์ยิงเนื้อหรือว่ายิงผู้ร้ายทำนองนี้นะ มันเต็มขนาดนั้น มันตั้งใจขนาดนั้น อันนี้ก็ใจเหมือนกันเลย อันนี้รักษาใจไว้ สะสมไว้ที่ใจสะสมสิ่งที่ดีๆไว้มันก็พุ่งไปทางดี นะสะสมสิ่งที่ชั่วไว้ก็ พุ่งไปทางชั่วตลอดเลย ไปคนละทิศละทางเลย นิธิอันว่านิธิตัวที่สะสมก็คือใจ สะสมบุญเขาเรียกบุญญานิธิ สะสมบาปเขาเรียกว่าปาปะนิธิ